ทำไมการวางแผนการเงินถึงเป็นเรื่องของทุกคน เชื่อว่าหลาย ๆ คนครับเวลาเราพูดถึงเรื่องเงินเนาะเราก็มักจะนึกถึงว่าเออถ้าเราสามารถหารายได้ให้ได้มาก ๆ มีเงินเยอะ ๆ มันก็น่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีอิสระในการเลือกทำอะไรที่เราอยากทำสามารถทำตามเป้าหมายแบบที่เราต้องการได้ หรือเลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำนะครับแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของการวางแผนการเงินมันมีมิติที่ลึกกว่านั้นนะครับหลาย ๆ คนนะฮะพยายามตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเนาะนะครับเอาเงินก้อนนี้นะฮะไปต่อยอดไปลงทุนนะครับจนอาจจะเกิดขาดสภาพคล่องนะครับช่วงไหนมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงินฉุกเฉินนะครับกลับกลายเป็นว่าช่วงนั้นเนี่ยผลตอบแทนเราก็ไม่อยากได้แล้วเพราะว่าเราอยากได้เพียงแค่เงินต้นมาจัดการมาวางแผนสภาพคล่องของเรานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการหาเงินให้ได้เยอะนะฮะลงทุนต่อยอดเงินก้อนนี้มันมีในเรื่องของการวางแผนสภาพคล่องด้วยนะครับหรือบางคนเนี่ยหาเงินอย่างเดียวนะครับจนเกิดช่วงนั้นเจ็บป่วยนะครับกลับกลายเป็นว่าเออเงินของเราเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งการวางแผนการเงินจะเข้ามาช่วยคุณในจุดนี้นะครับตั้งแต่วางรากฐานเรื่องของสภาพคล่องการเงินเนาะป้องกันความเสี่ยงนะครับต่อยอดเงินนะฮะลงทุนแล้วก็ทำตามเป้าหมายการเงินนะครับดังนั้นแล้วเรื่องของการวางแผนการเงินนะฮะไม่ใช่เรื่องของคนที่สามารถหาเงินให้ได้เยอะๆอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของเราทุกๆคนครับ